โอเคสวัสดีครับ วันนี้เจอกับหมอโอนะครับ กับน้องแชมป์นะครับ กับคุยทุกโรคตอบทุกประการ นะครับคุยโรคตอบทุกประการกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าแอร์พอร์ตของเรานะครับ วันนี้น้องแชมป์เรามาเจอกันนานๆทีมาเจอน้องแชมป์วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องไข้เลือดออก
อ๋อถูกต้องเพราะว่าต้องบอกว่า ช่วงนี้เป็นหน้าอะไร
หน้าฝน
เนอกแต่ฝนมันมันฝนตกมากไปวะ ถ้าฝนเนี่ยมันจะชอบรู้เวลานะตกเนี่ยมันจะตกเวลาก่อนทำงานอ่ะก่อนเข้างานกับหลังเลิกงานมันจะตกพอดีเลยนะเพราะฉะนั้นเวลาที่มันมีน้ำเยอะๆเนี่ยยุงอ่ะก็ก็จะเจริญเติบโตได้ง่ายยุงก็จะเยอะเพราะฉะนั้นช่วงที่ เป็นหน้าฝนเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีในส่วนของการระบาดของไข้เลือดออกได้ง่ายกว่าช่วงอื่นไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนนะฤดูหนาวอะไรเงี้ยถ้าเป็นฤดูฝนช่วงนี้เราก็บอกว่า ปีนี้ฝนดีฝนดีนะโอ้ดีนะ มันมันตกเยอะไปว่าปกติปีก่อนๆก็ไม่เห็นจะตกเยอะอันนี้ล้างรถทีไรก็ไม่ได้สักทีล้างเสร็จก็ฝนก็ตกไม่กล้าล้างรถเลยจำล้างรถปะ
ในอาจจะ
ไม่ล้างรถนะ
ท่วมเลยใช่ไหม
เนาะน้ำท่วมอีกต่างหากเออนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันในส่วนของไข้เลือดออก ว่าในส่วนไข้เลือดออกเนี่ยเราจะสามารถอาการมันเป็นยังไงนะครับการป้องกันเป็นยังไงรักษาได้ไหมเอ๊ะวัคซีนมีมีประโยชน์หรือเปล่าในส่วนของอ่าไข้เลือดออกนะครับมียาเฉพาะไหมเออเหมือนเหมือนเราเป็นอ่าเหมือนไข้หวัดใหญ่อย่างนี้เนาะเราก็มียาทามิฟลูอะไรเงี้ยถ้าเป็นไข้เลือดออกเนี่ยเรามียาหรือเปล่าตรงนี้นะครับเรามาพูดคุยกันอ่า
แล้วถ้าอาการอะไรอาการยังไงถึงแบบคล้ายๆที่จะเป็นแบบไข้เลือดออก
อืม
เราจะสังเกต
เราเคยเป็นปะ
อย่างไร
เคยเป็นนะครับ เอออาการนี่ก็คืออาการไข้เลยก็มันไข้นะคำว่าไข้เลือดออกนะก็ก็ตามตามตัวเลยนะไข้ก็คือมีอาการตัวร้อนอาจจะมีหน้าแดงคือคือไข้ของไข้เลือดออกเนี่ยมันจะเป็นไข้สูง อ่าจะจะต่างจาก อ่าไข้ทั่วไปไข้คออักเสบบางทีเราก็ไม่ค่อยไข้สูงเท่าไหร่แต่เป็นไข้ออกจะเป็นไข้สูง เขาจะเรียกว่าไข้สูงลอยสูงมากจนสูงลอยนะครับพอเราไข้สูงสูงปั๊บเนี่ย อ่าอุณหภูมิเรามันเกินสักสามสิบเก้าอะไรเงี้ยเราจะเริ่มหน้าแดงนะเขาจะเรียกว่าไข้ตัวแดง เออบางทีเนี่ยเขาจะเรียกว่าไข้ตัวแดงก็คือไข้สูงมากจนมีอาการแบบหน้าแดงตัวตัวแดงอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกต้องระวังว่าจะเป็นไข้เลือดออกพอไข้เสร็จปั๊บ
ว่า
ไข้สูงเนี่ยต้องบอกว่าไข้เลือดออกส่วนมากจะไม่มีจะไม่ค่อยมีอาการทางด้านระบบทางเดินหายใจเหมือนไข้หวัดใหญ่
ว่า
เหมือนไข้โควิด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอาการอาจจะไข้เพียวๆไข้สูงลอยเพียวๆเลย
ถ้าเปิด
โดยที่ไม่มีในส่วนของไอเจ็บคอน้ำมูกหรืออาจจะมีได้แต่ว่าน้อย
ถ้าเปิด
จะไม่ค่อยมีไข้เพียวๆพอไข้เสร็จปั๊บคือตัวไข้เลือดออกมันก็จะมีเลือดออกได้ง่ายเราเลยเรียกว่าไข้เลือดออกเอ๊ะทำไมไข้ เลือดออกมันถึงจะมี ลักษณะที่เป็นเลือดออกเพราะว่า ตัว ไข้เลือดออกเนี่ยเกิดจากไวรัสเดงกี อ่าเป็นกลุ่มไวรัสเหมือนกันมันเหมือนกลุ่มไวรัสไข้หวัดใหญ่นะไข้หวัดใหญ่ก็เป็นไวรัสอินฟลูเอนซ่านะครับในส่วนของไข้โควิดก็เป็นเจ้าโควิด สิบเก้า นั่นแหละนะครับเป็น ไวรัสโควิด นะครับอันนี้ก็จะเป็นไวรัสเดงกีซึ่งมันจะทำให้เกล็ดเลือดเกล็ดเลือด ในร่างกายต่ำ เกล็ดเลือดเนี่ยเหมือนกองทัพสร้างมาป้องกันให้ไม่ให้เลือดออกนะครับพอเรามีเช่นยกตัวอย่างง่ายๆตัวเกล็ดเลือดเนี่ยการทำงานของเกล็ดเลือดเนี่ยต้องบอกว่าเขาจะทำงานแบบป้องกันให้ไม่ให้เลือดออกนะครับพอเราโดนโดนมีดบาดอาจจะว่าอ่าแอมโดนมีดบาดปั๊บอ่ามือมาดิอ่ามีดบาดปั๊บโดนมีดปั๊บแผลแผลเราเนี่ยจะโดนจะมีในส่วนของเกล็ดเลือดมาหุ้มบริเวณแผลที่มีปากแผลแล้วทำให้ แผลปิดได้ อันนี้เลยทำให้เราไม่มีปัญหาแต่พอเราเรามีปัญหาในส่วนของเกล็ดเลือดต่ำปั๊บพอเรามีแผลนิดนึงนะเรามีเลือดออกตามไรฟันได้ง่ายเรามีเลือดออกในกระเพาะอาหารได้ง่ายเลยทำให้มันมีลักษณะเขาเรียกว่าไข้เลือดออกเพราะเกล็ดเลือดต่ำทำให้เลือดออก นะครับ
ในในในการที่เป็นไข้เลือดออกเนี่ยอาจารย์จะมีภาวะความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนครับถ้าเราไม่รู้หรือว่าเรารู้แล้วต้องมาหาหมออะไรยังไง
นั่นไงก็ต้องบอกว่าดาราท่านหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว นะครับดาราช่องสามจำได้ไหมเอ่ยนะครับก็ก็ถึงกับเสียชีวิตได้ก็ต้องบอกว่าระดับความรุนแรงของไข้เลือดออกเนี่ยเป็นตั้งแต่ระดับเป็นหายเองอยู่ที่บ้านไม่ต้องมาโรงพยาบาลเลยระดับเป็นต้องแอดมิดนะครับนอนโรงพยาบาลดีขึ้นกลับบ้านระดับที่เป็นแล้วช็อกนะครับความดันตกเสียชีวิตนอน ไอ ซี ยู มี นะครับมีมีหลายระดับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องประเมินในส่วนของไข้เลือดออกโดยอาจจะต้องมาโรงพยาบาลในการที่จะประเมินในส่วนของตัวเกล็ดเลือดในการเจาะเลือดเพราะเนื่องจากว่าเกล็ดเลือดจะต่ำลงในแต่ละวันของการที่เรามีไข้โดยเฉพาะเมื่อถึงวันที่ห้าวันที่หก เกล็ดเลือดจะต่ำสุด นะครับเกล็ดเลือดเราเนี่ยก็จะมีตัววัดก็จะประมาณสักแสนแสนสี่ถึงสี่แสนพอเราเป็นไข้เลือดออกเกล็ดเลือดจะต่ำกว่าหนึ่งแสน นะครับพอมันต่ำลงไปเรื่อยๆเช่นต่ำไปที่ระดับห้าหมื่น สองหมื่นหรือว่าต่ำกว่าสองหมื่นนั่นเองจะทำให้เริ่มเลือดเริ่มออกเลือดเริ่มออกไม่ใช่เลือด เลือดมันจะออกคือออกกระเพาะพอเรามันออกปั๊บมันก็จะเหมือนคนคือเหมือนก๊อกน้ำเวลาเลือดมันไหลอ่ะมันจะไหลทะลักทลายแบบ ไม่เคยเห็นนะ เคยเห็นกับตัวตอน ตอนเป็นนักศึกษาแพทย์ ไปพร้อมไปอย่างนั้นเลยไปว่าไม่มีอะไรช่วยได้เพราะมันมันไหลเหมือนก๊อกปั๊บพอเราไม่มีเลือดในร่างกายเราก็เสียชีวิต นั่นแหละเคยเห็นหนึ่งเคสกับตัวว่าไข้เลือดออกมันอันตรายจริงถ้าเกิดว่าเป็นในลักษณะที่เราเป็นเยอะนะแต่เราทั่วไปเราก็จะไม่ค่อยเป็นมาก เป็นก็หายเองได้แต่ว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราสงสัยเป็นไข้เลือดออกมีไข้สูงลอยมีอาการไม่ค่อยมีอาการไข้ไอเนี่ยบ้านบ้านอาจจะมียุงหรือว่าที่ทำงานบางทีเราอาจจะไม่มีบ้านนะคือบ้านเราไม่มีอะไรแต่พอเราไปทำงานบางทีมันมันข้างๆที่ทำงานมันมีบ่อน้ำมันมียุงเยอะเราทำงานตลอดแปดชั่วโมงหรือว่าสิบชั่วโมงที่เราต้องทำงานในแต่ละวันเนี่ยเรามีโอกาสที่จะโดนยุงกัดก็ได้ นะครับตรงนี้ก็จะต้องมาในส่วนของ มาดูมาดูแลแล้วก็มารักษาแล้วก็ป้องกันไม่ให้เป็นระดับที่รุนแรง นะครับตรงนี้อ่า ดีมาก แล้วก็ต้องบอกว่าในส่วนของการรักษาเองพอเรามีอาการไข้มีอาการสูงลอยอาจจะมีอาการเออมันจะมีคลื่นไส้อาเจียนแล้วมันมีตุ่มมีตุ่มขึ้น ตุ่มเพราะว่าไข้เลือดออกนี่มันจะให้เกล็ดเลือดต่ำเพราะเกล็ดเลือดต่ำเนี่ยเราจะมีจุด นะเป็นจุดเล็กๆที่ที่ตามตัว นะครับเขาเรียกว่าเป็นจุดภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าจุดเพติเคียมันจะเล็กๆนะเป็นจุดเหมือนเหมือนเหมือนเข็มปากกาเหมือนแบบปลายปากกากระจายอยู่ตามรูขุมขนของเรา
สีแดงๆใช่ไหมอาจารย์
ใช่ จะไม่ใช่อ่าเป็นแบบแดงแบบเป็นปื้นเยอะๆเป็นวงกลมเหมือน เหมือนเวลาเราโดนกระแทกแล้วเราช้ำอันนั้นไม่ใช่มันจะเป็นจุดเล็กๆกระจายตามตัวเอ๊ะทำไมเราเราพอเราไข้ขึ้นทีทำไมเราเรามีจุดแดงๆนี้ต้องระวังว่าไข้ตัวแดงจุดตามตัวแล้วจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเพราะว่าตัวไข้เลือดออก ชอบไปทำให้ตับอักเสบลงไปที่ตับอะทำให้เรามีอาการตับอักเสบแล้วมีการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องได้ อันนี้ก็จะเป็นอาการที่เราจะต้องมาตรวจเช็คในส่วนของการเจาะเลือด การไดแอกก็คือการเจาะเลือดไปดูในส่วนของอย่างแรกก็คือดูในส่วนของเกล็ดเลือด ว่าต่ำหรือเปล่าอันที่สองก็คือจับในส่วนของตัวไวรัสเดงกีเลยนะครับเขาก็จะมีแลบในตัวในการตรวจก็คือจะเป็นในส่วนของอ่าเดงกี เอ็น เอช วัน เดงกี ไอ จี จี ไอ จี เอ็ม หรือว่าเดงกี พี ซี อาร์ เดี๋ยวโดยทั่วไปเราจะสกรีนโดยโดยใช้เป็นแอนติเจนกับแอนติบอดีก่อนนะครับถ้ามัน positive ก็คือ ไอ จี เอ็ม positive หรือ เอ็น เอช วัน positive ก็ ถือว่าเป็นไข้เลือดออก แต่บางทีมันมีความก้ำกึ่งเราจะต้องส่งส่งเหมือนตัวโควิดก็คือส่งเป็น พี ซี อาร์ for dengue เลยก็ได้ก็จะเป็น specific มากขึ้น แต่ถ้าเราสกรีนด้วย antigen positive ก็คือจะเป็นในส่วนของ ไข้เลือดออกแล้วก็ถ้าเกล็ดเลือดมันเริ่มต่ำมากกว่าแสนเนี่ยอาจจะต้องดูอาการในโรงพยาบาลเนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าในส่วนของแต่ละวันที่เพิ่มขึ้นเราต้องเจาะ ในส่วนของหนึ่งวันหนึ่งครั้งอยู่แล้วถ้าเกิดมันต่ำกว่าสองหมื่นอาจจะต้องเอาเกล็ดเลือดมาให้
แต่ว่าถ้าโดยระยะเวลารวมๆในการแบบเป็นไข้เลือดออกใช้เวลาประมาณสักประมาณกี่วันครับอาจารย์ถึงจะหายดี
ปกติก็ห้าห้าถึงเจ็ดวันก็จะหายนะครับแล้วก็อาการเนี่ยจะมีความผิดปกติก็คือเมื่อไข้ลง จริงๆแล้วนี่ก็ต้องบอกว่าไข้ลงเราก็จะต้องหาย ดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นไข้ลงแล้วมีความดันเริ่มตกหลังจากที่ไข้ลงนั่นแหละเขาจะเป็นภัยเงียบของไข้เลือดออกซึ่งจะต้องมีการติดตามโรงพยาบาลเพราะพอเราไข้ลงปั๊บแล้วเราจะมีปัญหาภาวะช็อกได้แล้วก็ความดันเริ่มตกเลือดเริ่มซีดเพราะว่ามีเลือดออก นะครับเพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่าพอไข้ลงแล้วเราจะต้องดีขึ้นเช่นไม่คลื่นไส้ไม่อาเจียนกินข้าวได้เกล็ดเลือดขึ้นนี่จบ แต่พอเราเริ่มไข้ลงเราปวดท้องมากขึ้นอาเจียนซึมลง นะครับเลือดจางลงอะไรเงี้ยหรือมีอาเจียนเป็นเลือดเป็นสีกาแฟนะครับมีถ่ายดำมีลอกตามไรฟันอย่างเงี้ยเราต้องระวังว่าเราอาจจะมีภาวะไข้เลือดออกที่มีภาวะช็อกได้เพราะฉะนั้นต้องระวังในวันที่ห้าของการมีไข้ นะครับว่าจะเป็นฝั่งที่ดีก็คือไข้เราหายปกติดีขึ้นเกล็ดเลือดขึ้นหรือว่าอาจจะเป็นฝั่งที่เกิดมีความดันที่ผิดปกติแล้วก็มีภาวะเลือดออกง่ายได้ตรงนี้นะครับ โอเคอะไรอีกนะเราจะถามอีกว่าเออแล้วก็วัคซีนวัคซีนเนี่ยเออมีคำถามไหมอ่ะ
อืม มีคำถามมาอาจารย์ว่าหน้าร้อนเป็นไข้เลือดออกได้ไหมครับ
เออ โอ้หน้าร้อนเนี่ยก็คือเป็นไข้เลือดออกได้นะมันเป็นได้ทุกๆหน้าแหละแต่ว่ามันน้อยเพราะยุงมันน้อยตัวเออที่เรามันก็ต้องเป็นยุงลายนะยุงเราก็มีหลายแบบยุงรำคาญก็เป็นยุงลายนะซึ่งจะเป็นพาหะนำในส่วนของอ่า เชื้อไวรัสเดงกีนะครับมาสู่อีกคนหนึ่งนะครับก็คือตัว อ่า ยุงนั่นแหละไปกัด นะครับ ไปกัดคนที่มีเชื้อ เขาก็เพาะเจริญเติบโตคือยุงเนี่ยมันก็จะมีการเจริญเติบโตของตัวไวรัสเดงกีอยู่ที่กระพุ้งแก้มนะครับอยู่ที่น้ำลายอยู่ที่กระเพาะอาหารของยุงพอพอเขาเจริญเติบโตมันก็จะต้องเจริญเติบโตที่ตัวยุงก่อนนะประมาณสองวันถึงเจ็ดวันจากนั้นเขาก็มากัดอีกคนนึง ซึ่งเขามีเชื้อจากการเพาะอยู่แล้วนะทำให้ มีการ ติด
เชื้อไข้เลือดออก
ใช่แล้วก็มันจะกระจายต้องบอกว่าเวลาเป็นทีเนี่ย เขาจะต้องไปฉีด เขาเรียกว่าฉีดอะไรฉีดยุง ฉีดยุงใช่ไหม
พ่นยุง
อ่าพ่นยุงลูกน้ำยุงลายในส่วนที่มีการรายงานการติดเชื้อในส่วนของไข้เลือดออก เนื่องจากว่าวงจรชีวิตของยุงในการที่จะกระจายเชื้อจะประมาณเจ็ดวัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยู่ละแวกบ้านนั้นระหว่างคนที่เป็นนะครับแล้วเราไม่ไปไปฉีดยากันยุง ฉีดยา
พ่นยุงฆ่า
พ่นยุง ในที่มีการรายงาน คนที่อยู่แถวนั้นก็อาจจะติดในส่วนของเจ้า ไข้เลือดออกได้มันก็จะเป็นกระจายเป็นเป็นหย่อมๆอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าเรามีการฉีดมันมันก็เป็นการรักษา step หนึ่งป้องกันยุงอ่ะตัวแรกเลยที่มันทำให้เรามีปัญหาคือการที่เราโดนยุงกัด นะครับ นี่แหละเพราะฉะนั้นการป้องกันนะ step ของการป้องกันก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องไม่โดนยุงกัด ทำยังไงเราจะไม่โดนยุงกัด เราก็ต้องหมั่นดูแลสุขภาพอาจจะต้องทายากันยุงนะครับมียากันยุงใส่เสื้อผ้าที่มีความรัดกุมนะครับขาสั้นอะไรอย่างนี้ก็เราต้องลำบากนิดนึงนะครับไม่ออกเพราะไม่ไม่ไปสถานที่ที่เรา คิดว่าน่าจะยุงเยอะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อป้องกันนะครับให้ยุงมันกัดเราอะแหละอย่าง step แรกก็คือป้องกันให้เขาไม่กัดเรา นะครับ step ที่สองก็คืออ่าเราจะต้องมาดูว่าเรามีภาวะที่เสี่ยงต่อตัวตัวนี้หรือเปล่านะครับเช่นอาจจะต้องอ่าฉีดวัคซีนตามคำแนะนำของแพทย์นะครับโดยเขาก็แนะนำว่าในส่วนของวัคซีน ก็มีประสิทธิภาพพอเพียงพอแต่ว่าจะต้องบอกว่าวัคซีนจะไม่เหมือนวัคซีนโควิดฉีดป้องกันไปเลยวัคซีนของตัวไข้เลือดออกแนะนำ ให้ฉีดหลังจากที่เราเป็นแล้วหนึ่งครั้ง คือเราต้องเคยติดเชื้อ ก่อน เพราะเราต้องบอกว่า ตัววัคซีนเนี่ยค่อนข้างแรงพอเราฉีดปั๊บเหมือนเรากระตุ้น ภูมิคุ้มกัน ทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ย มาจัดการกับร่างกายเราเองแล้วเหมือนเรากระตุ้นโดยการเอาเชื้อเข้าไปอ่ะพอเชื้อเข้าไปปั๊บเหมือนเราเป็น ไข้เลือดออกเลย เราอาจจะแย่ลงจากการฉีดวัคซีนโดยที่เราไม่เคยเป็นแต่พอเรามีในส่วนของภูมิคุ้มกันจากการติดเชื้อหนึ่งครั้งเนื่องจากว่าตัว ไวรัสเดงกีมีสี่สายพันธุ์สายพันธุ์หนึ่งสายพันธุ์สองสายพันธุ์สามสายพันธุ์สี่นะครับซึ่งพอเราเป็นตัวโควิด ไม่ใช่โควิดที่ <laughs> ตัวเดงกีเราก็จะมีภูมิคุ้มกันแต่เราก็ไม่ค่อยได้แยกว่าเราเป็นสายพันธุ์ไหนเราก็รวมๆไปว่าติดหนึ่งครั้งเราก็จะมีหนึ่งในนั้นแหละไม่สายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่งมีภูมิแล้วเราก็เหลืออีกสามครั้ง นะครับเพราะฉะนั้นพอเรามีในส่วนของการติดเชื้อหนึ่งครั้งและเราก็จะพอมีภูมิอย่างน้อยเราก็หนึ่งตัว
อ๋อก็คือเหมือนแบบว่า เราสามารถเป็นไข้เลือดออกได้สี่ครั้งใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องเพราะว่ามีสี่สายพันธุ์ แต่ถ้าเป็นบ่อยก็ลำบากเพราะเราก็มีภูมิอยู่แล้วแต่บางทีมันก็ไม่ไม่สามารถจะป้องกันในส่วนของสามสายพันธุ์ที่เหลือได้ซึ่งเราต้องบอกว่าเราไม่ได้แยกในส่วนของการเวลาเราติดเชื้อไข้เลือดออกเราไม่ได้แยกว่าเป็นสายพันธุ์ไหน นะครับไม่ได้เหมือนตัวโควิดเราแยกบ้างอะไรเงี้ยเนาะว่าเป็นเบต้าเดลต้า เอฟซิลอนนะครับเป็นในส่วนของโอไมครอนอะไรเงี้ยของของตัวไข้เลือดออกเราไม่ค่อยได้แยกเพราะฉะนั้นเราก็ assume ว่าถ้าเราติดหนึ่งครั้งเราก็น่าจะมีภูมิคุ้มกันนิดหน่อยสามารถฉีดวัคซีนกระตุ้นเนี่ยสายไอตัวที่เหลืออีกสามสายพันธุ์เนี่ยไม่ให้เป็น นะครับ
เพื่อลดการติดเชื้อน้อยลงไป
ถูกต้องเพื่อป้องกันการติดเชื้อรอบต่อไป นะครับแต่จะไม่แนะนำคนที่ไม่เคยติดเชื้อมาก่อนเลยเนื่องจากว่าเราจะไม่มีภูมิคุ้มกัน ในร่างกายเลยพอเราฉีดตัววัคซีนเข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะทำให้ภูมิคุ้มกันเราเนี่ยตอบสนองต่อตัววัคซีนมากเกินไปทำให้เรามีภาวะที่แย่ลงจากการที่เราฉีดวัคซีนตัวนี้ นะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันเป็นวัคซีนที่ไม่ค่อยแพร่หลายเพราะจะ ราคาค่อนข้างสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็น option ต่อไปที่เราอาจจะไม่ต้องนะครับอยากต้องระวังตัวเองพูดง่ายๆไม่ให้ยุงกัดนะครับถ้ามีอาการก็ต้องรีบเข้ารักษาให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่จะให้เรามีปัญหาเยอะโดยทั่วไปมันก็ไม่ค่อยเสียชีวิตหรอก น้อยมากๆนะครับ แล้วก็บอกว่าเอ๊ะถ้ามีคำถามว่า ในส่วนของการเป็นรอบสองอ่ะเหมือนในข่าวเงี้ยเป็นรอบสองมันจะรุนแรง มากกว่าหรือเปล่าว่าที่เป็นรอบแรก นะครับเนื่องจากว่าเมื่อนานมาแล้วก็ก็มีดาราท่านหนึ่งที่แบบว่ามีปัญหาในตัวของเสียชีวิตจากการที่เป็นโควิดรอบที่อ่าไม่ใช่ดิเป็นเรียงคีเป็นอ่าไข้เลือดออกรอบที่สองโดยคือโควิด เพราะว่าต้องบอกว่าอ่ารอบที่สองนี้ถ้าเป็นสายพันธุ์ที่สองกับสายพันธุ์ที่สี่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีภาวะการตอบสนองต่อภูมิคุ้มกันเนี่ยมากกว่าปกติทำให้การติดเชื้อรอบที่สองเนี่ยมีความรุนแรงได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นสายพันธุ์ที่สองกับสายพันธุ์ที่สี่ในในรอบที่สองอ่ะ เรามีโอกาสที่จะแย่ได้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเฝ้าระวังว่าไม่ให้ติดดีที่สุดนะครับ ทางที่สุดก็คืออ่าการป้องกันก็คือไม่ให้ติดแล้วก็ คือตัวยุงเนี่ยมันชอบเป็นยุงลายอ่ะนะมันชอบอยู่ตามน้ำที่นิ่งๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของอ่าถ้าเกิดว่าเป็นก็ต้องบอกว่า
ไปทำลายแหล่ง
ใช่แหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะครับเช่นถ้าเป็นตุ่มน้ำก็ต้องมีฝาปิดให้มิดชิดไม่ไม่เปิดตุ่มน้ำไว้ว่ามันถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีน้ำนะครับแบบเก็บไว้เป็นตุ่มๆอะไรเงี้ยนะครับหรือมีกะลากะเลออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีน้ำขังอยู่
เพาะเพาะพันธุ์
นะครับสังเกตว่าถ้าเป็นลำธารมันจะไม่มียุงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกน้ำในกะลาพวกน้ำในคลองที่มันนิ่งๆอะไรเงี้ยในคลองนิ่งๆว่ามันก็ไหลอยู่ดีแต่ถ้าเป็นกะลาก็ไปคว่ำกะลาอะไรเงี้ยเกิดว่าฉีดในส่วนของกันลูกน้ำยุงลายนะครับใส่สารเนอสารไซอาเบตโอ้โหนี่คือเคยได้ยินไหม อันนี้แต่ตอนเด็กๆเลยนะ เคยเคยเห็นก็ไปใส่ที่บ้านด้วยได้หมอ อายุสิบกว่าปีอายุเด็กๆอ่ะเขาเคยไปใส่แจกทรายอะเบตไว้ตามบ้านถ้าเกิดว่ามีช่วงที่อ่าฤดูฝนอะไรเงี้ยเพื่อจะใส่เข้าไปเลยแล้วก็ให้ลูกน้ำมันอยู่ไม่ได้ นะครับป้องกันเพราะบางทีเราไม่มีฝาปิดตลอดอะไรเงี้ยก็ใส่ทรายอะเบตนะครับป้องกันแล้วก็ กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในส่วนของอ่าน้ำที่มีการขังเป็นแบบน้ำนิ่งๆนะครับเช่นในตุ่มในกะลาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ ไม่ให้มีในส่วนของ การติดเชื้อเกิดขึ้น นะทางนี้ก็น่าจะเพียงพอนะถ้าเป็นไข้เลือดออกก็รักษาได้สามารถเป็นได้สี่รอบ นะครับรอบสองเนี่ยอาจจะรุนแรงได้ถ้าเกิดเป็นสายพันธุ์สองกับสายพันธุ์สี่แนะนำฉีดวัคซีนนะครับถ้ากรณีติดเชื้อแล้วหนึ่งครั้งไม่แนะนำให้ฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันก่อนเพราะมันทำให้มีภาวะในส่วนของเขาเรียกว่าการที่ ผิดปกติจากการที่เราตอบสนองต่อตัววัคซีนมากกว่าปกติทำให้เราอาจจะแย่ได้จากการฉีดวัคซีนนะครับตรงนี้ก็น่าจะเพียงพอในส่วนของการดูแล รักษาในส่วนของฤดูฝนนี้ซึ่งฝนมาหนักหน่วงจริงๆพายุเข้าตลอดเปิดดูแอปฝนตกตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดหนึ่งอาทิตย์ เปิดอาทิตย์ต่อไปก็ยังตกตลอดหนึ่งอาทิตย์แล้วก็รู้เวลามาก นะแปดโมงเช้าทำงานนะสิบหกนนะทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยตอนเลิกงานก็จะตกกระหน่ำซัมเมอร์มานะครับตัวนี้ก็ให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็ป้องกันการติดเชื้อในส่วนของเจ้า ไข้เลือดออกตรงนี้นะครับ เรามีคำถามอะไรถามไหมในส่วนของไข้เลือดออกนะลองลองดูซิมีคำถามไหมโอ้หน้าร้อนเป็นไปได้ไหมคุณพีถามก็เป็นได้ทุกหน้านะครับแต่หน้าฝนจะเป็นเยอะกว่านะครับ คุณพีอ่าคุณนุ้ยหัวโค้งนะครับเข้ามาดูน้องแชมป์แน่เลยนะเนี่ย อ่านุ้ยหัวโค้งเราสวัสดีคุณนุ้ยหัวโค้งนะครับสวัสดีเอ่อคุณเทนหน้าตักรับหมดใจท่านเขาเปลี่ยนเป็นวาเลนไทน์วาเลนไทน์เนี่ยมาดูแชมป์เนี่ยก็ดี ไปแล้วเนี่ยอ่านะครับทุกคนลงไปนะครับมา กดไลค์ให้แชมป์เขาด้วยนะครับโอเค อ่ะสุดท้ายก็ ก่อนจะจบให้แชมป์ฝากข้อคิดดีๆกับท่านผู้ชมแล้วกันนะก่อนจบนะอ่าในฤดูฝนนี้ควรรักษาสุขภาพยังไงอ่ะฝากนิดนึงแล้วกันโอเค โอเคครับดูแลสุขภาพนะอ่าขอฝากเลยฝากเลย ก็ก็เลยก็ ผมว่าโฮมเอ้ยแต่ยังเหมือนเหมือนในหนังไงในหนังอ่ะเล่นเหมือนดาราเขาแต่พระเอกเขาแต่พูดให้นางเอกมาแล้วอ่ะเลย ไม่พูดอ่าไม่เป็นไรก็ดูฝนนี้นะครับก็รอดปลอดภัยจากตัวเจ้าอ่าไข้เลือดออกนะครับโดยมันนะครับอ่า
ครับ
ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะครับในส่วนของน้ำที่ขังอยู่นะครับแล้วก็อาจจะต้องฉีดวัคซีนถ้าเกิดว่าเราเป็นครั้งหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็หมั่นเช็คในส่วนของอาการถ้ามีสงสัยก็ให้มาปรึกษาที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับไม่ว่าเป็นไข้สูงลอย มีอาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนมีไข้ตัวแดงแล้วก็มีจุดจ้ำเลือดเล็กๆนะครับไปๆคล้ายๆแบบปลายปากกานะครับตามร่างกายของเรานะครับแล้วก็ มีการซึมลงมีอาเจียนนะครับหรือว่ามีถ่ายดำหรือว่ามีในส่วนของเลือดออกตามไรฟันนะครับก็มาปรึกษาในส่วนของโรงพยาบาลใกล้บ้านได้เพื่อที่จะประเมินในส่วนของการเจาะเลือดนะครับดูว่ามีในส่วนของเกล็ดเลือดต่ำไหมนะครับมีในส่วนของเดงกีไวรัสที่เป็นในส่วนของ เอ็น เอส วัน ไอ จี จี เป็นผลแลบว่า positive หรือเปล่านะครับแล้วก็เข้า process การรักษาถ้าเกิดว่ามีเกล็ดเลือดปริมาณต่ำมากนะครับแล้วก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันถ้าเกิดเรามีในส่วนของการรักษาแล้ว ห้าถึงเจ็ด วันแล้วเราไข้ลงดีนะครับหิวข้าวไม่มีอาเจียนไม่มีปวดท้อง น่าจะเป็นภาวะที่หายจากโรคแล้วแต่ถ้าเกิดว่าพอผ่านไป ห้าถึงเจ็ด วันแล้วพอไข้ลงเนี่ยอ้าวทำไมซึมลงมีปวดท้องเยอะอาจจะต้องเฝ้าระวังว่ามีภาวะแทรกซ้อนจากการที่มีในส่วนของไวรัส เดงกีหรือว่าเจ้าตัวไข้เลือดออกที่มีภาวะเดงกีช็อกหรือเปล่าหรือว่าในส่วนของความดันตกหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นการดูแลโรงพยาบาล ที่เราใกล้บ้านก็มีความจำเป็นในส่วนของเคสที่มีความเขาเรียกว่าความรุนแรงของตัวไข้เลือดออกนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็หมั่นดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงนะครับป้องกันการยุงกัดอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็น่าจะรอดปลอดภัยในส่วนของเจ้า ไข้เลือดออกเข้ามาทุกปีนะไข้เลือดออกก็หมอเห็นประจำก็และล่าสุดก็ยังเห็นมาบ้างนะครับก็ยังมีในส่วนไข้เลือดออกมากระจายเนื่องจากว่าหน้าฝนนะ คนไทยกับหน้าฝนยุงก็มาพร้อมกับฝน แล้วทำให้เป็นไข้เลือดออกได้นะครับตรงนี้ โอเคนะครับมีคำถามไหมก่อนจะจบกันนะครับคุณทอมมี่ทอมมี่มาขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูนะครับคุณนุ้ยนะครับโอ้กดไลค์เลยนะครับน้องนุ้ยเรา โอเค ปุยปุยดิหรือปุยหรือปุย อ่านว่าหรือปุยป่ะเอ๊ะนี่ไงนี่ไงอ่ามีคุณชลวันถามด้วยอ่ะแชมป์อ่านดิ อ่านไปแชมป์อ่านดิคุณชลวันถามมา ลองอ่านดิ
หมอถ้าติดโควิด หมอให้กักตัววันที่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบหก
โอเคสิบวันใช่ไหมอ่าครับผม
อ่า หมอนัดเจาะเลือดวันที่สามสิบครับมาจะมาได้ไหมครับ
รบกวนตรวจ เอ ที เค นะคุณจารุวรรณถ้าเกิด เอ ที เค คุณจารุวรรณหนึ่งขีดแล้วซึ่งคิดว่าสิบ สิบวันนี้น่าจะขีดหนึ่งแล้วนะครับก็มาเจาะเลือดได้ปกติเลยนะครับ
มาได้ตามนัดเลยใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้อง รบกวนตรวจ เอ ที เค ที่บ้านแล้วมันหนึ่งขีดก็มามาตามนั้นเลยเพราะว่ามันมันเกินวันที่ยี่สิบหกแล้วสี่วันวันที่สามสิบ
เริ่มเริ่ม
นะมันก็คือสิบสี่วัน
เริ่มวันที่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบหกก็สิบวันโดยประมาณ
ใช่แล้วก็บวกไปสามสิบก็อีกสี่วันนี้ก็น่าจะสิบสี่วันแล้วน่าน่าจะหายแล้วขีดเดียวน่าจะเป็นแล้วก็รบกวนขีดถ้าเกิดตรวจ เอ ที เค ขีดเดียวก็สามารถมารับยาได้ตามนัดได้เลยนะครับ เออตามนี้เหมือนกันทุกก็ก่อนจะจบทำไมเราเราก่อนจะจบหลายรอบจังเลย เราจะอยู่กับเจ้ามันก็ต้องวนๆเหมือนเดิมนะโควิดเราต้องเรื่องตลอดนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะอยู่กับโควิดได้นะครับในหกอย่างที่จะคุยกันไปเรื่อยๆนะครับหนึ่งก็คือใส่แมสล้างมือเว้นระยะห่างนะครับแล้วก็การเข้าถึงวัคซีนตามที่แพทย์แนะนำ นะครับแล้วก็กินร้อนช้อนกลางนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่หกนะครับในการที่เราจะอยู่กับโควิดไปเรื่อยๆก็คือฝากไว้มีอาการไข้ไอนะครับ เอ ที เค เลยตรวจเองนะครับเพื่อตัวเราเองและคนที่เรารักในการที่จะแยกเราออกไปแล้วก็เราถ้าเราเป็นแล้วก็เรารักษาตามระบบนะครับเพราะฉะนั้นทำหกอย่างเราก็จะอยู่กับเจ้าโควิดไปได้เรื่อยๆเพราะว่าเขาคงไม่หายไป มีสายพันธุ์ บี เอ สี่ บี เอ ห้า บี เอ สี่จุดหนึ่ง สี่จุด มามาเยอะแยะมากมายเนื่องจากว่าโควิดเขาก็เป็นไวรัส เขาก็ต้องมีการปรับตัวในการที่จะอยู่กับ ภาวะที่ทุกคนเริ่มมีวัคซีนมากขึ้นการป้องกันในส่วนของการติดเชื้อได้ดีขึ้นเขาก็ต้องกลายพันธุ์ไปเรื่อยเพื่อจะอยู่รอดเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็หกวิธีที่เราจะอยู่ในส่วนของ กับโควิดไปเรื่อยๆนะครับฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบสามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไอคอนด้านล่างนะครับมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับสำหรับ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้านะครับสามารถไปดูย้อนหลังด้วยนะแชมป์แชมป์เคยไปดูย้อนหลังไหมที่ที่แชมป์ถ่ายไว้รอบที่แล้วมันไม่ติดนะมัน
โดนลบไป
แต่รอบนี้ได้ได้ได้อ่านแน่นอน นะครับมีความรู้ดีๆในหลายๆเรื่องนะครับสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของหมอเองก็มีดรโอโกไกด์ guideline สุขภาพสบายๆสไตล์ดรโอแล้วก็ดรโอ Specialist มันมีหลายอย่างจังเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของคลิปในการแนะนำโรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอเฉพาะทางโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าตอนนี้เราไปหลายๆท่านและล่าสุดไปเจอคุณหมอสริดา มานะครับคุณหมอโรคข้อเนี่ยเวลาเราปวดข้อเนี่ยบางทีมันไม่ใช่โรคข้ออย่างเดียวนะ มันเป็นโรคอย่างอื่นที่ซ่อนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีอาการปวดข้อตอนเช้าดูผิดปกติมีข้อบวมสามารถมาปรึกษาคุณหมอสริดาได้นะครับแล้วก็ดูในส่วนของ อี พี ต่างๆต่อไปว่าเราจะเจอกับคุณหมอเฉพาะทางท่านไหน นะครับในโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ด้านล่างในส่วนของทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ได้เลยนะครับอ่าสุดท้ายแล้วหนึ่งสองคนเราดูกันสองคนนะเนี่ยเอาขอลาไปก่อนแล้วกันนะผมจะจะจะลาหรือยัง
ลา
ลาหมอไปแล้วนะครับโอเคงั้นก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันในวันอังคารหน้าเวลาดีสี่โมงเย็นนะครับวันนี้ นะครับหมอโอนะครับกับน้องแชมป์ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันในวันอังคารหน้านะครับสวัสดีครับ